เออไม่บอกว่าปกติเจ๊ก๊อฟก็ทำแบบนั้น
เออก็เอามาจากเจ๊ก๊อฟนั่นแหละ
เออ นะคะ
เจ๊ก๊อฟก็แบบ
เธอทำให้เห็นสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะมาอาจารย์พอไม่ได้ค่ะ ก็ต้องเออลอรี่องลอรี่พายเป็นสาวจีนเนี่ยก็ต้องให้เขาเห็นนี่แต่งแบบนี้นะคะ
ถ้าพี่ก๊อฟแต่งหน้าดีพี่ก๊อฟก็จะมีงานเยอะอยู่
อ้าวงงละก็มีงานเยอะอยู่
แบบ พี่พลเห็นวันนี้เฮ้ยใครแต่งหน้าให้แพรรี่เนี่ยสวยจัง
เขาไม่ไปหรอไม่ไปหรอ
เพราะว่าแต่งสวยนั่นแหละแกถึงไม่ให้แต่งเพราะว่าฉันสวยกว่าแกไงพี่พจน์อานนท์น่ะ ฉันสวยกว่าก็เลยแบบ
ก็เลยจะต้องกันซีนไงเห็นปะล่ะ
ไม่อยากให้ฉันสวย กันซีน
กันซีน
แล้วเขาว่าอะไรเขารู้ไหมมีฉากหนึ่งในนั้นด้วยเขาให้แซวตัวฉันว่าหน้าขาวคอดำ
เอา
กล้า
ไม่แต่ก็รู้สึกว่าใช่ไหมเขาแต่งหน้าเธอขาวแต่คอไม่มีเออมันเขาไม่ลงคอให้เขาเรียกว่า <laughs> หน้าเขียวคอหน้าสไปคอโคก มันเป็นอย่างนี้นี่เองฉันก็เอ๊ะทำไม
ฉันสวยขนาดนี้กล้ามาบอกหน้าสไปคอโค
ก็ว่าอยู่
อะไรไหม
เขาจงใจแต่งเป็นหน้าสไปคอโคก
รอไหม
ยัง
เนาะ
ก็ต้องเดือนธันวากว่าจะได้ฉายโอ้โห
ยังพี่เอาไว้
มองบนห้าได้รอเล่น หลายเรื่องเลย
ไม่ก็ดีเดี๋ยวเผื่อมันแบบมีฉากเพิ่มฉากอะไร
อร่อยไหม
ยัง
กินเลยนะกินข้าวกินปลากันเลย
เขากินข้าวกับไอ้นี่ไม่ได้กินปลา
ขอบคุณเจ้าภาพมื้อนี้ด้วยนะครับ
เย้
เยอะ
มื้อนี้สิข้าวเช้ามา1,000 กว่าบาท
ดูสิคุณทุกคนค่ะ
แล้วซื้อเสื้อขายปลา
ไม่เคยแบบ ทำงานนะทำให้เต็มที่เลี้ยงอะเลี้ยงไม่ว่าหรอก
อืม อืม
ปกรณ์ตลอดเลย ฉันเคยเตือนแล้วนะ
ขอช่วยขายปลาอยู่นะพี่ก๊อฟ
เออจริงปกรณ์ดีว่ะ
อืม
อืม
ปกรณ์ทำดีที่สุดละเขาขายปลาตลอด AR เลยเขาก็นึกถึงปลาเธอ
อืม
เออเขาตื่นมาทุกลมหายใจเขาก็ละเมอเป็นปลาเป็นปลา
อืม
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 มีคนเดียวไม่ทำงานนั่นเลย มีพี่ตั๊กตลอดเลย เดินหาเหม็นอยู่ได้
อืม ก็บอกแล้วว่าคุยกับช่างคนใหม่ไปแล้วเชื่อหรือยัง
ไม่มันตายไปแล้วอีกคนนั้นนะ
โอ้ย
อีช่างคนที่เธอคุยอ่ะ
อ๋อปีกไก่ทอดเหรอ
ติดต่อกอตี้มาสิ
ว้าจ้าเอามาทำไม
เอามาแต่งหน้าไง
ทำอะไรไม่เป็นก็ที่ก็ได้แต่ติดต่องานอย่างเดียว
ติดต่อ ใครนะคือกอตตี้
ก็
อืม
คนที่มีดราม่าอยู่ตอนนี้ไงแต่เคยติดต่องานเรานะแล้วเราก็เคยไปด้วย
ใครอ่ะ
รายงานด้วย ไม่แต่ตอนพี่ไตไม่มาเป็นกระเลยทุยอ้วนๆ
ไม่เหมือนปาล์มเลยว่ะ
อะไรนะ
ไม่เหมือนปาล์มเลย
ก็ทุยเหรอทำไมดูแมนจัง
ไป
เป็นชายแท้หรือเปล่า
เออใช่น่าจะใช่
เนี่ยอันนี้คือแบบดูดีเลยนะ
อืม
ดูดีเลย แต่คน
เราไปถ่ายด้วยกันนะเนี่ย
อืม แต่อันนี้นี่ ใคร อันนี้ใคร
38แล้วอ่ะ
หึ
38ละ
จริงจังมั้ง
จริง โอ้28 38 28
28
28
กี่ชั่วโมงอะคะพี่ตาค่ะ
อะไร
อะไรเขาไลฟ์กันกี่ชั่วโมงวันนี้
อะไรอะไร
ไอ้วันเนี้ยไอ้ที่ไปบรรยาย
ชั่วโมงครึ่งบ่าย 2ถึงบ่าย
1 ชั่วโมง
3 ครึ่ง
อ๋อ
ไลฟ์เยอะเหรอแล้วก็พูดคนเดียวอีกแล้วมั้งเนี่ย
ไม่เป็นไรหนูไปสร้าง energy เดี๋ยวจะแอปเป็นคนเดินผ่าน นะคะเจอกันได้ค่ะทำงานเป็นทีมน่ารักมากจะไม่ทีมหรอกค่ะเขาไม่ได้รักกันค่ะ ที่เห็นอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบกันค่ะ
รักแบบหยุมหัว
อืม
ฮะ
รักแบบหยุมหัว
คือยังไงอ่ะ
เอามาเฮะอะไรกัน พูด
ภาษากระเทยไงรักกันแต่แบบรักแบบหยุมหัว
จะจัดแล้วแบบ
ขยุมอย่างอื่นก็ได้ค่ะ
เวทีจานคือแบบกลางห้างเลยอะจานดูดิ
โอ้ยเดี๋ยวไปกรี๊ดดีกว่าวันนี้
ทำบันไดมา
เฮ้ยมันต้องไปว่ะเฮ้ยเมืองเฮ้ย
เตรียมนะแทนมึงกรี๊ดด้วยนะ
ใครทำงานบ้างถ้าไม่ทำงานพี่ก๊อฟจะจูบปากแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โคตรน่ากลัว
พี่เวทีมีงานไหมครับ มีงานมอบให้ไหม
โคตรน่ากลัว
ถ้าเธอไม่ทำงานถ้าเธอไม่กินไม่ฉันจะจูบปากเธอนะ
เข้า
ต้องให้มันรู้เรื่องบ้าง
แต่พี่ก๊อฟรู้ไหมว่าวันนี้พี่ก๊อฟต้องนั่งตรงไหน
นั่งตรงไหนพูดเลยนั่งตักแทน
นั่งพื้น
ใช่
นั่งตักแทนค่ะ
นั่งจากแทนเพราะว่ารถข้างหลังเต็มครับ
นั่งพื้น
ดีนะดี
อันนี้เรื่องจริงนะพี่
จ้า
ได้ฉันนั่งตักแทนได้เพราะฉันไม่ใส่เกงในมาพอดีเลย
ว้า
นะจ๊ะทุกคน
แขนเราก็โอ้ยเลยอะ แขนถึงก็โอ้ยเลยอะ
โอ้ยยังไงเพราะว่าอะไร
โอ้ยสิโอ้ยสิ มันเข้าไปแล้วอ่ะ
อืม
เดี๋ยวไลฟ์บินนี้เดี๋ยวไลฟ์บินอีกแล้วเดี๋ยวก็มาเดี๋ยว
I love TikTok I love TikTok จ้า
ก็มาหน้าเต้าอีก
I love TikTok นะจ้าทุกท่าน ตอนมาคาร่าก่อน ขำค่ะพี่ตะวันขำ ที่ฉันพูดทุกอย่างมันเป็นเรื่องเล่นแต่ที่คิดจริงค่ะ ขำอะไรล่ะ
คือ
มันเป็นเรื่องเล่นที่คิดจริงจ้า วันนี้ไปไหนคะวันนี้ไป บรรยายจ้าที่ห้างนะไปกันได้ ศรีนครินทร์เนี่ยตรงเนี้ยข้างๆซีคอนน่ะไอ้อะไร
อยากรู้
Paradise Park อะ
เมื่อไหร่เขาจะเปิดรายชื่อนักการเมืองแล้วนะ หรือต้องไปดูที่เกาหลี
อืม
ไปกันได้เลยนะคะทุกคนไปรอกันได้เลยรอกรีดรอการเลยกันได้เลย ขอพานพุ่มด้วยเด้อ
อืม
Paradise Park
เออละคน
เดี๋ยวพอดูอาจารย์ไลฟ์เสร็จหนูต้องไปสระบุรีต่อเนี่ย
ผมว่าก็
อ้าวไม่ไง
ไปนั่งรถตู้ไปก็ ช่วยงานกัน
ช่วยเขาไปตลอดแล้วเขาช่วยเราไหมเวลาเราช่วยเขาเนี่ย
ช่วยเขาช่วยเราเพราะว่าเราทำบุญทำทานไง เราไปทำบุญทำทานไง
ยัง ไม่
สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะคุณกอล์ฟสวัสดีค่ะ
สู้ข้าวแบบ ต่อแท้ไม่ได้หรอ
ภาวนาอาจารย์หนึ่งสองสามโอ้ เอา หนึ่งสองสาม
เอาบุญลงทานมาฝากทุกคนนะคะ
จบเหมือนกันแล้วเขาช่วยเราไหมล่ะ เราต้องไปทำบุญทำทานทำหยังทำเอยอุ้ยตาสวยมากเลย
ทำเอ่ยทำใดทำใดทำเอ่ย
ตาสวยมากค่ะ พูดดิฉันขอปัดมาข้างล่างก่อน สวัสดีค่ะ แสดงว่าเซตนี้พี่ตาคงต้องให้พี่ปัดส่งจริงๆแล้วมองบนนะคะ เพราะว่าก็เพราะเดี๋ยวมันต้องใส่ไปพี่นี้เราจะฝากที่นี่ไม่ได้ไงต้องกลับบ้านแล้วพี่ปัดส่งไปรษณีย์มองไปนะคะ
อ่า
ฝากไว้ไหน
เพราะว่า
ขอไปอย่าลืมไปเอาที่เอเชียด้วยนะ
ฉันไม่ลืม
จะเป็นเดือนแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเขาไม่ว่าเราหรอกเอเทียมเขาโอเคอยู่
อนุโมทนาครับ
ต่อไปถึงว่าอันเนี้ยเพราะว่าเดี๋ยวพี่พอดีต้องใส่ไป ไอ้นู่นเนี่ยใช่ไหมล่ะพี่โพสแล้วพรุ่งนี้กลับมองบนค่ะจะได้ไม่ต้องฝากไว้ที่นี่ที่ไกลมาก เราไม่ค่อยได้สนิทกับที่นี่ด้วย ให้พี่ปัดส่ง เราไม่ค่อยสนิท เพราะที่เอทีเอ็มก็ไม่ได้สนิทแต่ว่ามันลด นาน
เอออันนี้แหละตลกดี
คืออะไรอะพี่ฟอร์ดมันคืออะไรเตเตเต
แพ้เสียงในหัว
ยังไม่มีใครเสียงดีกว่านี้แล้วเหรอ
อุ้ย
อุ้ยแรงอะ เจ๊แรง เจ๊แรงมาก สวัสดีจ้า เตรียมตัวเตรียมใจกันได้นะคะวันนี้ไปฟังบรรยาย
วันนี้พื้นที่อารมณ์ดีอยู่นะ
เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพปะวะแค่ดูผ่านๆเมื่อกี้น่าจะใช่
เมื่อคืนนะบอกอีปอบบอกว่าให้ลบโพสต์อันหนึ่งอันนั้นนางก็ไม่ลบนะ
อ๋อ
ทำเป็นแบบแอปเนียนนะ
เนี่ยตลอด
เกลียดมากเลยคนแบบลบแล้วลบลบลบจริงๆไม่ลบ
อ้าวเหรอ
เพื่อ
เดี๋ยวลบให้
ไม่ต้องลบหรอกถ้าไม่ต้องลบตอนนี้มันไม่ทันแล้ว
อ้าว
คนดูเป็นล้านแล้ว
อืม
คนไม่ได้ไลค์เยอะ
ชอบเป็นเด็กเลี้ยงแกะชอบแบบว่าดราม่ากับเรื่องที่มันไม่จริงแล้วก็ให้หางานให้ปวดหัว
อ้าว
เห็นปะล่ะ
อืม
เนี่ยเห็นปะล่ะตลอดเลย
เออเห็นไหมล่ะ
เอาปลามาขายเมื่อกี้ที่ด่าคือเรื่องปลอมนะคะ
จริงจริง
เขาไทยอินสินค้าได้เลยค่ะ
ทำอะไรผิดหมดแหละที่ตัวเองทำอ่ะคนอื่นเข้าใจผิดไม่เคยจะ
เอ๊ะฉันอยู่ข้างใครดีนะตอนนี้
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ลูกกอล์ฟต้องรู้ว่าใครกัน
ฉันอยู่ข้างคนถูก ใครถูกเรื่องนี้ฟอร์ดเล่า ใครถูกคะเรื่องนี้บอกมาซะดีๆ ไม่ขอคิด
อันนี้แก้วใคร
มีสองแก้วเหรอ
ความฉ่ำกลับมาแล้วค่ะทุกคน
ทำไม
ความฉ่ำความเอ่ย
ไม่รู้ ไม่รู้อะไร
ความฉ่ำความหยาง เสียงไม่มีแล้วนะ
เราตั้งใจทำบุญค่ะ
ขอชิม
สวัสดีครับคุณแพรรี่ถูกเสมออ๋อเขาบอกเลยแต่งตัวไปไหนกันครับวันนี้ไปบรรยายครับที่ห้างนะศรีนครินทร์นะครับ
เราไม่อยากไปคาดหวังอะไร
ที่ ไม่ใช่ซีคอนนะครับที่นี้พาราไดซ์ศรีนครินทร์
ทำใจสดใสค่ะ
ไปกันนะคะไปกันนะทุกคนอ่ะอาจารย์หนูขอดูตอนหนึ่งสองสาม
เครื่องมันแน่น
โทษนะครับ
เก่งนะอะไรนี้เก่งนะ
ไม่รู้ว่าทำให้แก
เนี่ยอันนี้เหมือนมากเลยอ่ะ
หนึ่งสองสาม
ไอ้นี่ไอ้ลูกเล่นกีตาร์
จบ
คิดว่าเขาเล่นจริง
อาจารย์สรุปว่าเรานอนในเมืองใช่ไหมคะหนูจะได้ลงในเมือง ของงานฟอร์ดอะค่ะ โอเค
แค่ไม่กี่นาทีขับรถไปมาเจอกัน
ได้ได้ใช่ใช่โอเค ไม่ใช่หรอกนะมันไม่มีผ่านอันนี้ไงประโคนชัย
แต่ขากลับคือเราแยกกันนะ
แยก
เพราะว่าหนูจะลงมาอย่างนี้เลย
ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวหนูน่าจะนอนต่อ7-8 คืนเพราะมีผู้ชายดูแล้ว
เขามีเด็กใหม่บุรีรัมย์
อยู่บุรีรัมย์ค่ะ
อีกแล้วเหรอ
ล้อเล่น
บุรีรัมย์อีกแล้วเหรอ
ไม่ใช่ล้ออุ้ยทำไมพูดอย่างนี้ล่ะไม่มี
หาที่อื่นไม่ได้แล้วเหรอ
ก็ตามเธอนั่นแหละ
เฮ้ย
ไม่เลิศ
บุรีรัมย์เขาไม่เลิศจริงทำของทำอะไรใส่มั่วซั่วไปหมด
ให้มันจริงนะเปล่านะให้มันตรงกับใจบ้าง
จริงให้มันตรงกันบ้างเถอะ
มันไม่เลิศทำไมไม่หาที่อื่น
ไม่ใช่มานู่นนี่นั่นกับเขา แล้วพอเขาไม่อยู่ก็ร้องห่มร้องไห้
เฮ้ย10 วันเลยนะ
ไปไหนอ่ะ10 วันอะไปไหนอ่ะ